สวัสดีครับ พีเพผมวันนี้ พีเพจะมาเล่นเกมตัว ROV ในการปรับสูงสุดกับเจ้าตัว Samsung Galaxy A55 5G ที่อัปเดตล่าสุดในการรองรับเป็น 60 เฟรมนะผมในการเล่นเกมตัวนี้เนาะจากเดิมผมพีซื้อมาตั้งแต่เปิดวันสมัยคือเกมตัวนี้ผมลองคือ 45 เฟรม ล่าสุดอัปเดตก็คือ 60 เฟรมผมมาดูว่าในการเล่นเกมจะเป็นไงบ้างผมตอนนี้แบตผมอยู่ที่ 85% นะผมมาดูว่าความร้อนผมเท่าไหร่เนาะมาดูความร้อนนะครับผมยิงให้ดูเลย นี่ครับความร้อนอยู่ที่ 27.2 นะครับผมตัวนี้มาดูว่าเป็นไงบ้างผมหลังจากเล่นเสร็จแล้วเนาะอันนี้ผมพีการตั้งค่าเลยครับนี่ครับ การแสดงผลผมปรับได้เป็นคำว่าสูงภาพ HD เปิดสูงมากนะผมแล้วก็ทุกอย่าง P จะปรับเป็นสูงสุดของผมตัวนี้เนาะนี่ครับ หน้าจอบอกเลยว่าสีสันโคตรสวยครับ ลำโพง 2 ตัว Dolby Atmos ครับ frame rate P ปรับเป็นคำว่าสูงแล้วนะผมตัวนี้เนาะนี่ครับทุกอย่าง P ปรับเป็นสูงสุดผมกับตัวนี้ ตัวนี้ใช้ตัว Exynos 1480 นะครับหรือว่าเล่นเกมเป็นไงบ้างครับ นี่ครับ อันนี้ P ปรับเป็น 60 เฟรมเพราะไม่รู้ว่า frame rate มันจะเป็นไงบ้างเนาะ นี่ครับ เจ้า Samsung Galaxy A55 5G ครับผม อันนี้ P ลงแรงนะครับ มาดูว่าจะเป็นไงบ้างครับผมตัวนี้ เข้ามาครับผมเข้ามาครับ อันนี้พีใช้มาเกือบๆจะ1 เดือนแล้วนะครับผมตัวนี้ อู้ทัดดีมากครับอันนี้ขอชื่นชมกับ Samsung เลย Samsung ทำรอมอ่ะดีดีเอานี่เอาตรงๆนะ ปรับปรุงมาจากรุ่นเดิมอย่างเยอะครับแล้วก็หน้าจอการทัชคือดีขึ้นจริงอันนี้ยืนยันเลยว่าหน้าจอดีขึ้นอย่างมากครับลำโพงนี้เสียงดังฟังชัดแน่นอนครับเพราะว่าเป็นลำโพงแบบ Dolby Atmos ครับ บอกเลยว่าไว้ใจได้แน่นอนสำหรับ Samsung ตัวนี้ครับ ลื่นครับผมบอกเลยว่าลื่นแน่นอน พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ผมเพราะว่าพี่ซื้อมาจากลิงก์นี้เนาะ ก็เป็นเครื่องประกันศูนย์ไทยครับที่พี่ซื้อมา ตอนนี้จะมีโปรเป็นแรม12ครับรอม256นะครับ โอ้รู้สึกว่าทัชดีอ่ะมาดูว่า frame rate จะนิ่งไหมครับผมคือลำโพงนี่บอกเลยว่าเสียงดังฟังชัดมากครับ อันนี้พีเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 ผมตอนนี้แบตอยู่ที่ 85% นะครับ ความร้อน 27.5 องศานะผมก่อนเริ่มเล่นเกมไม่รู้ว่าหลังจากเล่นเกมเสร็จแบตจะอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ความร้อนจะจัดการดีไหม พีจะยิงให้ดูเลยครับ พีชอบ body ของตัวนี้อ่ะ รู้สึกว่า body มันจับแล้วมันเข้ามือดีอ่ะ นี่ครับ ก็รอสักครู่ครับผม นี่ครับ เราเข้าไปตีป้อมมาเลยครับผมตอนนี้ก็เป็นตัวสำหรับ Samsung Galaxy A55 นะครับผม มาดูว่าเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ frame rate อยู่ที่ 60 เฟรมนะครับผมตอนนี้ 60 เฟรมนะครับ ถือว่านิ่งนะครับผม สังเกต frame rate บริเวณหน้าจอนะครับผม ผมว่าสีสันของภาพก็ถือว่ารับได้นะครับผมสำหรับผมนะ นี่ครับ หูทัดดีมาก หูทัดโคตรดีบอกเลย ทัดโคตรดี เสียดายมากเลยครับ โห เกือบแล้วครับผม เอาตรงว่าทัดดีมาก ขอชื่นชมในการทัดเลย ดูครับผมกราฟิกเป็นไงบ้างผมตอนนี้ โอ้ทัดโคตรดี บอกเลยทัดดีมาก โหทัดโคตรดีครับ แล้ว frame rate ถือว่านิ่งมากครับ ปรับ 60 เฟรมมาแล้วครับผมตอนนี้บอกเลยว่า work
รวมตัวเตรียมบวก ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
work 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 บอกเลยว่า work มากครับ ความร้อนจัดการดีมากครับผมตัว Exynos ในปีนี้โหดจริง เอาตรงนะ โอ้ทัชโคตรดีเลยบอกเลยทัชดีมาก
An enemy has been defeated.
ลำโพงก็เสียงดีครับ ทัชโคตรดีบอกเลยว่าดีมากผมสำหรับเจ้าตัว Samsung Galaxy A55 ทัชไว้ใจได้แน่นอนครับผมตัวนี้ คือไม่มีอวยครับรีวิวตรงๆเลยว่าทัชดีมากและ frame rate ถือว่านิ่งสุดครับ โคตรนิ่งอ่ะ สุดยอดมากผมตัวนี้บอกเลยว่า work มากเล่นเกมอ่ะ
An enemy has been defeated.
โคตร work บอกเลย work มาก
ถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไรผม
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ Your tower has been destroyed. กำลังไป จงสูญสลาย
โหทัชโคตรดีนี่ขอชื่นชมในการทัชเลย
ไม่อยากจะเชื่อได้ถึงพลัง
โอ้เราโดนสอยครับผม ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรแก้มือใหม่
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. You have been defeated.
โอ้พลาดเลยครับผมสำหรับพี่ยักษ์ถือว่าเล่นเกม ROV ได้อย่างสบายหายห่วงแน่นอนครับ ทัชกดคือ work มากปรับ 60 เฟรมได้แล้วบอกเลยว่าสุดยอดมากครับ frame rate คือนิ่งมาก ยืนยันเลยว่า frame rate อยู่ที่ 59 กับ 60 ครับ
An enemy has been defeated.
ทัชโคตรดีอ่ะ บอกเลยว่าทัชดีมาก
Ally has been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated. Ultimate.
นี่
Onslaught.
โอ้ทัดโคตรดี
Your team has destroyed a tower.
บอกเลยว่าทัดนะผมไว้ใจได้แน่นอนตัวนี้ โอ้ทัดดีมากครับบอกเลยสุดยอด
Shut down. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Triple kill.
ทัดดีจริงนะเอาตรงนะ ดูการกดครับ frame rate นิ่งมากแล้วมันลื่นดีจริงนะตัวนี้
Your team has destroyed a tower.
ไว้ใจได้นะผมตัวนี้บอกเลยว่า work มาก
Your team has destroyed a tower.
ทัดโคตรลื่น
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Onslaught. Shut down. Show me your pain!
พลาดไปนิดนึงครับ แต่สพีบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ทัชได้ลื่นมากครับ ความร้อนของผมตอนนี้อยู่ที่ 28.7 องศาจัดการความร้อนคือดีจริง confirm เลยว่าจัดการความร้อนคือดีมากครับ นี่ครับ
Has been defeated.
ทัชโคตรดีบอกเลยว่าทัชดีมาก ตัวนี้ มาดูผมว่าเป็นไงบ้างผมตอนนี้ต่อเลยครับ
An enemy has been defeated. Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double kill.
ดีมาก
พัดโคตรดีบอกเลย
Your team has destroyed a tower. Run away. Onslaught.
Dark Slayer has been defeated. เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
พัดดีมาก โอ้โห
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Double kill.
ดูครับดูการพัดดู
Triple kill.
พัดโคตรดีบอกเลยว่าพัดดีสุด frame rate นิ่งมาก บอกว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ได้ ROV ได้อย่างสบายหายห่วงครับแล้ว frame rate ถือว่านิ่งดีจริง นี่ครับความร้อนถือว่าจัดการดีครับผม ก่อนเริ่มเล่นพีวัดได้ที่ 27 28 ครับหลังจากที่พี่เล่นเสร็จคือ 29.4 องศาครับ แบตก็ 10 นาทีลดไปประมาณ 3% ถือว่าเพียงพอมากผมตัวนี้บอกเลยว่าหายห่วงผมสำหรับในเกมตัวนี้ ROV 60 เฟรมผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ